คุณผู้ชมครับล่าสุดจนถึงณขณะนี้ฮุนเสี้ยนเอ้ยไม่ใช่ฮุนซังเอ้ยไม่ใช่ฮุนเซนครับคุณผู้ชมครับยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวยังคงไม่พูดจาเกี่ยวกับเนี่ยภาพเนี่ยนะที่แกไปแชร์นะเนี่ยครับ Happy Birthday ให้กับ นางเอก AV นางเอกหนังผู้ใหญ่ตัวแม่ระดับท็อปของญี่ปุ่นชื่อภาษาไทยก็คือคุณเรวดีเนี่ยฮะ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยฮุนนี่เขาจะเรียกฮุนเซียนแล้วนะเนี่ยนะครับผมก็รอฟังข่าวอยู่เพราะว่าเวลาแกปั่นสถานการณ์อะไรต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะแกปั่นได้ปั่นดีชี้แจงบอกว่าขอรับบริจาค300 AI เป็นข่าวปลอมแต่อันนี้ไม่เห็นความเคลื่อนไหวเลยซึ่งถือว่าผิดปกติเมื่อวานนี้ก็โพสต์นะครับเมื่อวานนี้ก็หาว่า คนไทยอยากได้ดินแดนเขมรปลุกระดมกระแสคลั่งชาติอีกละกล่าวหาปั่นสถานการณ์ในประเทศไทยอีกละอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะครับมันเป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นนะครับมือแกลั่นมือข้างหนึ่งลั่นมือข้างหนึ่งตำแตงอย่างนี้หรือเปล่าชาวเน็ตเขาแซวกัน นะเดี๋ยวจะคือถ้าไม่ชี้แจงจะเรียกว่าฮุนเซียนแล้ว นะครับมันหมายความว่ายังไงเนี่ยเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองนะมาแชร์โพสต์ของคุณเรวดีเนี่ยนะครับที่บอกว่า Happy Birthday to me ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรวันเกิดครับทำไมฮะฮุนเซนอยากจะเลี้ยงวันเกิดน้องเขาเงี้ยเหรอหรือยังไง <laughs> คุณผู้ชมครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง มาแชร์อะไรแบบนี้เนี่ยนะเนี่ยรอฟังอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงเหมือนกับที่โอ้โหที่กับคนไทยที่กับประเทศไทยเนี่ยปั่นนะครับเรื่องไม่จริงก็เอามาปั่นยุแยงตะแคงรั่วเป็นหุ่นเสี้ยมนี่จะเป็นหุ่นเสี้ยนนะแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยข่าวนี้อย่าให้หยุดนะปั่นประเทศไทยได้นะปั่นคนไทยได้นะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปั่นกลับไปบ้างอย่างเมื่อวานเนี่ยสื่อกัมพูชาก็ช่วยฮุนเซียนปั่นนะครับปั่นถึงขนาดที่ว่าไปเอาภาพตำรวจซ้อมการปฏิบัติงานกับ ตัวละครของผู้ชุมนุมอะไรแบบนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยนะแล้วก็ไปปั่นสร้างสถานการณ์ว่าโอ้โหดูสิสถานการณ์ในประเทศไทยขอให้คนกัมพูชาเนี่ยระวังนะอย่า เข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียงชุมนุมนั่นก็ fake news นั่นก็เป็นข่าวปลอมนะอย่างเสาร์อาทิตย์ฮุนมาเน็ตนายกของเขมรก็ปั่นอีกหาว่าไปได้เอกสารจากประเทศไทยไทยขอเปิดด่านก่อนนู่นนี่นั่นเห็นยังครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคบไม่ได้มันพยายามจะปั่นประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยคนไทยนะครับจะบอกว่าไม่ให้ราคาไม่สนใจก็เลยก็ไม่ได้เพราะมันพาดพิงอ่ะ นะมันพาดพิงแล้วก็ถ้าไม่ชี้แจงไม่แก้ข่าวเนี่ยชาวโลกเขาก็เข้าใจผิดนะครับเพราะนั้นเนี่ยปั่นมาก็ต้องปั่นกลับบ้างนะครับนะก็ต้องช่วยกันปั่นกลับไปบ้างอย่าให้มันเคลมแต่เพียงฝ่ายเดียวเพราะว่าเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับปล่อยเฉยๆเนี่ยนะครับมันบอกเองไงมันเป็นอสรพิษนะมันพร้อมจะฉกอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมครับ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ 390 บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300 เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ